Our Jewelry Story เพชรชิ้นนี้มีเรื่องเล่า EP ที่ 1กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ อิ๊กคิว พ่อค้าเพชรจากร้าน ilovegems นะครับช่องนี้มีสาระความรู้ดีๆเกี่ยวกับเรื่องของเพชรนะครับมาอัปเดตให้ฟังกันทุกสัปดาห์เลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงรายการใหม่นะครับชื่อว่า Jewelry Story ครับเพชรชิ้นนี้มีเรื่องเล่าใช่ไหมครับสำหรับรายการนี้นะครับอิ๊กก็จะไปสัมภาษณ์แขกรับเชิญนะครับจากหลากหลายอาชีพในทุกๆ EP เลยนะครับแต่สิ่งเดียวที่ทุกคนเหมือนกันนะครับก็คือเขามีความชื่นชอบในอัญมณีและเครื่องประดับนะครับเราไปดูกันดีกว่านะครับว่า3ชิ้นนะครับ3ชิ้นที่เขาชื่นชอบเป็นพิเศษนะครับมันมีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับโอเคนะครับวันนี้นะครับก็จะถือเป็น EP ที่1นะครับแขกรับเชิญของเรานะครับไม่ใช่ใครอื่นครับก็คือตัวอิ๊กเองนะครับก็ต้องบอกว่าท่านผู้ชมก็อาจจะมีคำถามนะครับว่าเป็นพ่อค้าเพชรเป็นคนขายจิวเวลรี่และจิวเวลรี่3ชิ้นที่ตัวเองชื่นชอบเองเนี่ยมันมีอะไรกันบ้างนะครับวันนี้อิ๊กมาโชว์ให้ดูดีกว่านะครับว่าแหวนที่อิ๊กชื่นชอบนะครับ3วงมีอะไรกันบ้างนะครับไปดูกันเลยนะครับมาเริ่มมาที่แหวนวงที่1กันก่อนเลยนะครับก็คือแหวนตัว S วงนี้นะครับ แหวนวงนี้นะครับมีความสำคัญอย่างไรก็ต้องบอกว่าแหวนวงนี้นะครับเป็นแหวนที่อิ๊กได้รับเป็นของขวัญวันเกิดในปีที่อิ๊กจบการศึกษาตอนเรียนจบปริญญาตรีนะครับแหวนวงนี้ครับก็ได้มาจากคุณพ่อคุณแม่ของอิ๊กเองนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นจุดเริ่มต้นนะครับให้อิ๊กผันตัวเข้ามาสู่วงการจิวเวลรี่ตรงนี้นะครับก็ต้องบอกว่าบ้านนี้ก็ทำเป็นเรื่องของอัญมณีและเครื่องประดับมาช้านานแล้วนะครับและก็คือว่าอีกก็เป็น generation ต่อมาเพราะฉะนั้นเขาก็เลยอยากจะให้ทำจิวเวลรี่ด้วยและนี่ก็คือแหวนวงแรกที่ทำให้เข้าสู่วงการจิวเวลรี่ได้อย่างเต็มตัวนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือตัว S นะครับตัว S มีที่มาก็คือมาจากชื่อของอีกเองครับก็คือชื่อสุภวัฒน์ใช่ไหมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับตัว S ถ้าอีกมองก็คือมันเหมือนซูเปอร์แมนอ่ะมันเหมือนซูเปอร์มันเหมือน special ทุกๆอย่างนะครับมันก็คือความเป็นพิเศษในตัวเรานะครับก็มาลงด้วยคำว่าตัว S นะครับ นี่ก็เลยให้แหวนวงนี้นะครับเป็นแหวนที่อีกชอบและมีความโปรดปรานเป็นลำดับที่1นะครับมาดูแหวนลำดับที่2ที่ชื่นชอบดีกว่านะครับก็คือแหวนสวไลท์วงนี้นะครับแหวนสวไลท์วงนี้เนี่ยก็คือหรือว่าเรียกว่าพลอยโกเมนสีเขียวนะครับก็ต้องบอกว่าอีกก็สายมูไม่แพ้ใครเหมือนกันนะครับในเรื่องของโชคลางในเรื่องของการเสริมมงคลเนี่ยนี่ก็เสริมด้วยแหวนวงนี้อีกเช่นเดียวกันเหมือนกันนะครับต้องบอกว่าแหวนวงนี้เนี่ยที่มาที่ไปเยอะมากเลย ที่ทำไมถึงเลือกโกเมนสีเขียวหรือสวไลท์วงนี้เป็นเพราะว่านี่เกิดวันพุธแล้วก็เกิดเดือนมกราตอนแรกเนี่ยก็คิดเหมือนกันว่าถ้าเป็นเดือนมกราเนี่ยต้องเป็นโกเมนใช่ไหมแต่เราไม่อยากใส่โกเมนแบบธรรมดาเราอยากใส่โกเมนที่แบบมีสีที่เป็นของสีเขียวเหมือนสีวันพุธก็เลยเลือกเป็นพลอยที่เป็นโกเมนที่เป็นโกเมนสีเขียวหรือเรียกว่าพลอยสวไลท์นี่เองนะครับต้องบอกว่าพลอยสวไลท์ก็เป็นพลอยที่มีสีเขียวสีเขียวอ่อนสีเขียวเข้มอันนี้เนี่ยก็ไปหามาดูว่าแบบมีสีไหนๆที่แบบสวยและเข้าตาบ้างก็เลยได้เม็ดนี้มานะครับเพราะว่าตอนแรกมันปกติมันจะมีแต่ไข่ใช่ไหมนี่ก็เลยไปหาพลอยที่เป็นพลอยทรงกลมแล้วก็ดู ลงตัวกับบนนิ้วมือของอีกนะครับแล้วก็ดูดีไซน์ด้วยดูดีไซน์ประกอบว่าไม่อยากให้แบบว่าดูแก่จนเกินไปเพราะว่าแบบก็ยังตอนนั้นตอนทำก็ยังวัยรุ่นอยู่ตอนนี้ก็ยังวัยรุ่นอยู่แต่อยากให้แบบว่าใส่ได้ในทุกๆวันแล้วก็ใส่ได้ในทุกๆโอกาสตอนแรกวงนี้เนี่ยทำมาเป็นสีทอง แล้วก็ทำเสร็จไม่สวย <laughs> ก็เลยเอาไปชุบใหม่เป็นสีขาวแล้วก็ทำให้มันเป็นด้านเพราะว่าจะได้แบบใช้งานได้ในทุกๆวันแบบไม่ต้องกลัวว่ากระแทกอะไรก็ไม่เป็นรอยครับผม และก็สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งก็คือว่าแหวนวงนี้เนี่ยอิ๊กเชื่อว่ามันนำพาซึ่งสิ่งดีๆให้กับอิ๊กแล้วก็รู้สึกว่าการใส่ทุกๆครั้งเนี่ยจะทำให้เราสามารถปิดดีลการขายช่วยในการเรื่องการค้าขายช่วยในสิ่งที่ดีๆช่วยนำพาแต่สิ่งดีๆกลับเกิดขึ้นก็จะรู้สึกได้เลยนะครับว่าถ้าวันไหนที่เราใส่แหวนวงนี้เนี่ยเราจะเพิ่มความมั่นใจในการทำงานให้กับตัวเราได้อย่างมากขึ้นแน่นอนเลยนะครับ และนี่ก็คือที่มาของแหวนวงที่2แหวนพลอยวงนี้นะครับ อันดับที่3นะครับนั่นก็คือแหวนมั่นของอีกเองนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าแหวนมั่นเนี่ยเชื่อว่าเป็นแหวนที่ทุกๆคนเนี่ยเชื่อว่าเป็นแหวนวงสำคัญในชีวิตแน่นอนต้องบอกว่าทุกคนมีอย่างละวงใช่ไหมครับแล้วก็บางคนเนี่ยเป็นแหวนวงแรกด้วยแล้วก็เป็นแหวนวงสุดท้ายเลยก็มีเพราะว่าเขาอยากจะใส่แค่วงนี้วงเดียวเลยก็มีนะครับของอีกนะครับอีกอาจจะไม่ใช่วงแรกและวงเดียวเพราะอีกมีหลายวงอยู่แล้วใช่ไหมแต่แบบแหวนวงนี้เนี่ยก็เป็นแบบที่ดูแบบอันนี้ต้องบอกว่าหาแบบมาจากหลากหลายประเทศเลยนะหาแบบดีไซน์มาจากสมัยนั้นยังไม่มี Google หามาจากหนังสือจิวเวลรี่หาแบบมามากมายเลยแล้วก็มาลงท้ายที่แบบแหวนวงนี้เนี่ยมาจากหนังสือของเกาหลีประมาณว่าดูว่าเอ้ยคืออยากได้แหวนที่หน้าใหญ่และมีความรู้สึกที่แบบว่ามีความแปลกตาแล้วรู้สึกว่าแบบต้องโชว์เพชรได้แบบเต็มๆวงนี้เนี่ยเขาของอีกเป็นเพชร50ตังค์แล้วก็ทำให้แบบหน้าดูใหญ่และทำให้เพชรดูแบบดูเต็มเหมือน70เหมือน1กะรัตได้เลยครับแบบแหวนวงนี้เนี่ยเป็นแบบที่ฮิตไม่แพ้ใครเพราะว่าบางทีเวลาเจ้าบ่าวเจ้าสาวมาเลือกแหวนเนี่ยดูในตู้แล้วไม่ชอบอะไรเลยอ๋อชอบแบบวงนี้ต้องบอกว่าวงนี้ขายไม่ได้นะครับวงนี้เป็นแหวนมั่นของอีกเองแต่เราสามารถสั่งทำแบบให้เหมือนกับแหวนมั่นของอีกเองก็ได้อันนี้ก็ทำมาหลายวงแล้วเหมือนกันเพราะว่าแบบ ไม่ชอบแบบอะไรเลยชอบบนมือเนี่ยก็ได้เหมือนกันนะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับแหวนเพชร3วงนะครับที่อีกชื่นชอบมากที่สุดนะครับและท่านผู้ชมนะครับมีแหวนที่ชื่นชอบอยู่ในใจบ้างหรือเปล่าและเพราะอะไรนะครับมาเล่าให้ฟังกันได้นะครับวันนี้ก็ต้องจบรายการแต่เพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่ใน EP หน้ากับ EQ พ่อค้าเพชรอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับวันนี้ต้องไปแล้วนะครับสวัสดีครับ